วัฒนธรรมจากหลากหลายเชื้อชาติ ผสมผสานกันเป็นวัฒนธรรมเฉพาะตัว วิถีชีวิต อาหารการกิน หรือแม้ในด้านสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่ยังคงอนุรักษ์โครงสร้างแบบเดิมเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความรุ่งเรืองในอดีต มุ่งหน้าสู่ย่านเมืองเก่า หรือที่เรียกว่าเมืองเก่าสงขลา แหล่งชุมชนพหุวัฒนธรรมเก่าแก่สวยงาม และมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับร้อยปี ที่สำคัญเมืองแห่งนี้ถูกผลักดันให้เป็นเมืองมรดกโลก ฮับโฮหิน หรือโลงสีแดง เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยน แปลว่า เอกภาพ ความกลมกลืน และความเจริญรุ่งเรือง สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาในสมัยก่อนคือ โรงสีข้าว เป็นสถานที่เก่าแก่ในย่านเมืองเก่า ที่มีอายุกว่าร้อยปี ตัวอาคารทั้งหมด ทาด้วยสีแดงสดใส รองรับผลผลิตข้าวเปลือกจากเกษตรกรในแถบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา จากโรงสีมาเป็นท่าเทียบเรือประมงขนาดใหญ่ และที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คตึกแดงแห่งถนนนครนอก ก่อนที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ฉันคือโรงสีแดง เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องเมืองสงขลา จากโรงสีข้าวกว่าร้อยปีที่ผ่านมา ได้พบกาลเวลาที่สำคัญ เมื่อญี่ปุ่นเข้ายึดเมืองสงขลา ฉันถูกเปลี่ยนเป็นคลังยาขบเข็ง สงครามโลกผ่านไปอย่างยากเย็น ฉันจึงเป็นอิสระอย่างปลอดภัย ปรับเป็นท่าขนถ่ายยางพารา ส่งเรือสินค้าระวางใหญ่ ที่เกาะหนูเกาะแมวไกลออกไป จนสุดท้ายเป็นที่จอดเรือประมง พื้นที่บางส่วนเป็นสำนักงาน รับใช้ชาวบ้านตามประสงค์ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อันมั่นคง เสริมส่งวัฒนธรรมของชุมชน จัดการแสดงเป็นครั้งคราว บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดผล เป็นความสามัคคีกลมเกลียวของผู้คน ดานดลความสุขสวัสดี สมดังคำขวัญฮับโฮหิ้น ภาษาจีนฮกเกี้ยนตามนิยามนี้ โลงสีแดงจึงเป็นความยินดี ของภาคีชาวสงขลาทั่วหน้ากัน